อุ้ยดอกนี้คืองามแท้โอปออยู่แม่ นะคะดอก ถึงป่าเห็ดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
Lige her søndag. Der har sådan en god lille vest med inspiration her. Jeg synes, at det er en fantastisk udgivelse her fra Eric Jane.
ไม้ป่าต้นสนเต็มเลย
Clara er på vej med Girl Like You og de store pophits.
ป่าเห็ดนะคะนี่ ป่าสวยงามขนาดป่าแบบ ย่างเลาะทางนะคะย่านหลง เฒ่าแล้วนะ อันนี้ก็เฒ่า เย้ โอ้สตัววัน นี่เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งน้อย อุ้ยดอกนี้คืองามแท้โอปออยู่แม่ นะคะดอกหนึ่ง เห็นบ่คะ
มันจะไปก็อยากโคตรเด็ดนะแม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอู้
แม่ก็อยากโคตรเด็ดด้วย
ดอกนี้ก็งามค่ะ งามค่ะ โอ้ย นอนมาขโมยกิน แม่นนะคะนี่แต่ทำนอนมาขโมยกิน ได้ไล่หลายค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยว
Eller hvorfor?
เนี่ย
โอ้ยเฒ่าแล้วห้าคน กินไม่ได้แล้วแก่แล้วนะคะ เด นู่นดอกหนึ่งน่ะข้างหน้านะเหยียบเหยียบอืม
อันนี้เหรอ
อืม เอามา ดีงามค่ะกำลังงาม
มีตรงนี้ด้วยอ่ะ
เออนั่นเลยเก็บเอา แก่แล้วมั้งนะโดนน้ำฝน ไม่แก่โดนน้ำฝน เถาหมดแล้วค่ะ เถามาแล้วโอ้ยเถามาแล้วเฮ็ดกินบ่ได้หลายค่ะ
อะไรนะ
เอาเก็บ เอาคางที่ใส่ถุงมือ อืม จะถอดออกทำไมถุงมือน่ะถอดเข้าถอดออกนั่นแหละ แค่มันแก่แล้วเหรอไป
อืม
แก่แล้ว
เย่